เป็นรากฐานของของวงการเขียนครับคิดอย่างนั้นนะครับนโยบายผมผมต้องสร้างรากฐานคือสร้าง grassroots มันให้ดีนะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราไม่มี grassroots แล้วมันก็ถือว่า มันเติบโตได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องมีรากแก้วของมัน ผมคิดว่าสมาคมนักเขียนโดยพวกเราซึ่งเคยซึ่งเป็นนักเขียนเคยทำงานตรงตรงนี้มาก่อน มันสามารถจะพัฒนาไปข้างหน้าได้ผมพัฒนาว่าจะต้องพัฒนารากแก้วของวงการนักเขียนให้เกิดขึ้นให้ได้ เป็นความฝันไหมเราคิดว่ามันไม่มันไม่ใช่ความฝันมันเป็นความจริงที่เราต้องกระทำมากกว่า ผมผมส่งเสริม วรรณกรรมไทยให้สำหรับนักเขียนไทยโดยเฉพาะอยู่แล้วนี่เป็นประเด็นแรกนะครับ สร้างมิติของนักเขียนไทยเพื่อนักเขียนไทย อันนี้เป็นสำคัญเพราะว่าเราก็ต้องรู้ว่านักเขียนไทยเราก็ ในปัจจุบันนี้มันก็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 มันยังไงครับผมบอกว่ามันลด ลดระดับคุณค่าลงไม่น้อยนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยแบบโอ้นักเขียนได้รับการยกย่องมากแต่ปัจจุบันหนังสือขายยากในต่างๆในมิติของความเป็นนักเขียนสถานะของความเป็นนักเขียนเองก็คงลำบาก คงลำบากที่จะที่จะบอกว่าเราเป็นนักเขียนเราดำรงอาชีพด้วยดำรง อาชีพด้วยนักเขียนเพราะประเทศไทยยังไม่มีอาชีพนักเขียนด้วยซ้ำไปตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับไม่มีอาชีพนักเขียน ผมไม่คิดว่าเราจะต้องสร้างตรงนี้ละให้มีสถานะให้มีบทบาทที่เป็นที่ยอมรับได้จริงๆเราก็มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะเราก็มีบทบาทมีสถานะมีความอาวุโสมีประสบการณ์มากมาย นะครับก็คงจะทำได้นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญครับ นี่เป็นภาวะหนึ่งที่ผมจะต้องคิดว่ามันจะต้องมันต้องมา merge กันให้ได้มันต้องมารวมกันให้ได้มันต้องมาหลอมรวมให้ได้นะครับไม่จะแยกว่านักเขียนรุ่นใหม่ก็ต้องเป็นลักษณะรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็ไปเป็นรุ่นเก่า ถ้าเกิดทัศนคติที่ย้อนแย้งกันอีกทัศนคติที่ไม่เข้ากันอีกมันก็ลำบากเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะทำให้กระบวนการของการหลอมรวมระหว่างนักเขียนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ย มันสามารถเข้ามาผนึกกันได้มันจะเป็นเรื่องที่ดีผมก็เคยเป็นนักเขียนใหม่มาก่อน อาจจะมองนักเขียนรุ่นเก่าว่าเขาล้าสมัยไปคิดอย่างนั้นเขาคิดกันแบบง่ายๆสั้นๆแต่จริงๆความเป็นนักเขียนกระบวนการของความเป็นนักเขียนมันคือชีวิต มันไม่มันไม่ล้าอะไรหรอกมันเป็นสไตล์ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยมาก ผมคิดว่าเราจะต้องหลอมรวมตรงนี้ให้ได้ต้องผนึกกันตรงนี้ให้ได้นะครับต้องผนึกแน่นให้ได้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นในสังคมวันนี้ที่เราหลอมรวมกันไม่ได้ทำไม วงการเขียนของประเทศเรามันถึงได้ได้เสื่อมทรุดลงไปค่อนข้างเยอะ เสื่อมทรุดนะครับผมถือว่าเสื่อมทรุดนะครับมันไม่มันไม่เป็นปึกแผ่นเท่าไหร่ เพราะนั้นไอ้การแยกส่วน เพราะนักเขียนอยู่ในภาคต่างๆอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ต่างๆอยู่ในพื้นที่ต่างกันทั้งหมดผมจะพยายามหลอมรวมพื้นที่ตรงนี้ให้ได้ อาจจะต้องเดินทางหาพวกเขาลักษณะแบบนี้ก็จะรู้สึกว่าเราก็จะให้พวกเขารู้สึกว่า เราเป็น network ระหว่างกันและกันเป็นศูนย์กลางเป็นเป็น ข่ายใยระหว่างกันและกันไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ คิดคิดอย่างนั้นมันก็ลำบาก นะครับแต่ผมคิดว่าผมเคยเป็นนักเขียนมาก่อนเคยรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกห่างเหินมาก่อน เคยรู้สึกอะไรต่อมีอะไรที่เหมือนขัดแย้งมาสมาคมนักเขียนเราก้าวย่างไม่ได้ผมคิดว่าจะทำให้สมาคมนักเขียนก้าวย่างไปสู่ความเป็นนักเขียน สู่กระบวนการของคนเขียนหนังสือให้ได้มากมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ เสียดายเวลามันน้อยเวลามันน้อยสำหรับการบริหารในช่วงขณะหนึ่งนะครับมันมันในช่วงสมัยหนึ่งเนี่ยมันน้อย ครับแต่ก็ต้องพยายามทำให้ได้ละครับ